มา นี่เล่นอะไรดีงั้นเดี๋ยวผมเล่นอาร์เซนอลรอ อาร์เซนอลรอแล้วกัน อาร์เซนอลอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเซิร์ฟคนน้อยๆเซิร์ฟแหลกเซิร์ฟหลักแหลก เซิร์ฟหลักแหลก เซิร์ฟวี100ถ้า10ที่ซื้อไปแล้วเซิร์ฟวีอะ อาร์เซนอล เอา มาอาร์เซนอล โอเค โอเค โห เป็นไงผมเน้นความไวด้วยไม่เน้นแบบยิงง่ายเล็งง่ายอะไรด้วยอ่ะ ผมเน้นแบบไวอ่ะผมรีบ ไต ตึงฮะ โหได้ลูกโป่งนะ ใครมันเลือกหมดนี้วะ โหคนที่เล่นก่อนหน้าผมใครมันเป็นคนเลือกอันนี้วะลูกโป่ง ไม่นะสันตะโอ้ไม่นะคะแนนสันลดเลย ไม่ได้หนังสติ๊กก็ยังดี ไว้หนังสติ๊กอะยังพอรับได้ หนังสติ๊กยังพอรับได้เว้ยแต่ลูกโป่งอะไม่เอา โอ้แต่แหละ รู้สึกอยากควงมีดไปหามากเลย ก็ว่า สันรู้สึกอยากควงมีดไปหา อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้แต่แหละ ลูกโป่งอีก เออใช้ลูกโป่งก็ได้วะ ยอมใช้ลูกโป่งก็ได้อะ อยากให้รีบๆจบโหมดนี้เร็วๆ คนไม่ชอบโหมดนี้ฉันเกลียดลูกโป่งมากเลย ผมโคตรเกลียดลูกโป่งอะ มันเป็นลูกโป่งมันเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมเกลียด ผมเกลียดลูกโป่ง เบร เราก็เล่น เห็นเห็น เห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะนายจ๋า ใครบอกสันไม่เห็น ไม่นะสันตายแล้ว ไม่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  ทำระเบิดอีกเพิ่ง เห็น เห็นละเห็นแวบๆเมื่อกี้นะ นั่นไงนั่นไงจริงด้วยจริงด้วย โอ้โดนอีก หนังสติ๊กยังพอรับได้ยังพอฆ่าได้บ้างแต่โคตรเกลียดลูกโป่ง เมื่อไหร่จะจบเวลาวะ จะได้ไม่ต้องใช้ลูกโป่ง โดนลดโดนลดโดนลดอยู่นั่นแหละคะแนนอะ โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้อะไรอะ โอ้ อะไรอะโห เจอละ เขียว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  ไตไตไต ไตหนึ่งไตหนึ่ง ขอเหอะขอเหอะโอ้ เล่นลูกโป่งไม่ค่อยเก่งอะถ้าพอจะเป็นปืนธรรมดานั้นยังพอรับได้เว้ยแต่เนี้ยไม่เอาลูกโป่ง กูเล่นอะไรไม่รู้กูเล่นอะไรไม่รู้จบ มีดทอง RIP ฮะ ยังไม่จบอีก มันมีคนยังได้โกลเด้นอีก โกลเด้นหาอะไรไม่รู้ มันไปเถอะ ร้อย ไม่ติดเลยอะ ไม่ติด ไม่ติดเลย เย้ย เฮ้ยพี่เกตึงจอด เอากลางแล้วกัน แล้วก็กลาง แล้วก็ กลาง แล้วก็กลาง แล้วก็หนึ่ง เอา221แล้วกัน ไอเออเลอร์ อะไรวะ ไม่ค่อยมีอันที่เท่มาเลย เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะ ตังค์พอ นี่ครับ อันนี้โคตรเท่เลยนะ แต่ตังค์ผมก็พออยู่ดีอ่ะ อันนี้ก็เท่เหมือนกัน แต่อันนี้ตังค์ผมก็พอนะ เพราะฉะนั้นเราไปเล่นก่อน ไปเล่นก่อนละกัน ซัดกันเนี่ย ซัดกันนะ รู้จักปะซัดกัน โป้ง ตายแล้ว ซัดกันอะซัดกันรู้จักไหมซัดกัน happy มากเลย มีคนอยู่ทีมฉัน ว้าวว้าวว้าว happy 001-001 ว้าว happy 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 ไม่ happy ไม่ happy ไม่นะสันไม่ happy แล้วว้าวสันโดนลุมว้าว โอ้ my god ว้าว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 สันโดนลุมว้าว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  สันเดินไปไม่ได้อีกแล้วว้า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 วสันโดนลุมว้าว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  คืออยู่ไหนอ่ะ happy happy ฉันข้อได้สองที่ไม่ happy ไม่ happy ฉัน happy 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 ฉัน happy มากเลยว้าวว้าวว้าวฉัน happy ฉัน happy เฮ้ฉัน happy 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 นี่จอบดู สันตายอีกแล้วว้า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 วสันตายอีกแล้วว้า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 ว โอ้ my god ว้าวว้าวว้าวฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันตายแล้วฉันตายแล้ว ว้าว ฮะ ทิ้งปืนด้วยนั้นเลยวะ ว้าวสันไม่ติดอันดับเลยว้าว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  ไม่นะสันตายแล้ว โอเคไปเล่นแบบอื่นกัน ทำไมมีคนมาน้อยจัง เอาง่ายไม่มีคนมาเลยด้วยซ้ำว้าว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  เร็ว หาแม่ไรเล่นดี หาแม่ไรเล่นดี ตู ตู ตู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  ตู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  ตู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  ออตุยเตาเตอร์เต็นไหมไม่เอาดีกว่า ไม่อยากเล่นออตุยติวเตอร์เต็น คาเตเตอร์ตีไม่เอาอะไม่อยากเล่นคาเตเตอร์ตี เอา map อะไรดีเอา map อะไรดี แม่ซิตี้ล่ะกัน ก็เคยเล่นไว้แล้ว แต่ช่วงนั้นจะเล่นเป็นในโน้ตบุ๊กมันเลยลื่นๆแต่ในนี้มันก็ไม่ลื่นแล้ว เพราะนี่คือตัวสับมันเลยไม่ลื่น แล้ว ในโน้ตบุ๊กอันนั้นพอรับได้เพราะมันลื่น ตะกิบตะกิบ Police Hero โหระดับผมเนี่ยนะ ไม่ใช่คนดีแน่นอนระดับผมต้องโจรเท่านั้น ผมไม่ใช่คนดีเว้ย คุณจำไว้ผมไม่ใช่คนดี โอ้ไม่ก็ว้าว โอ้ฉันแรกมากเลย โอ้ยโอ้ฉันแรกฉันแรกเปลี่ยน map กันเปลี่ยน map เปลี่ยน map แรกเกิน ว้าวฉันเปลี่ยน map ว้าวฉันแรกเกิน โอ้ หาแม่ว่าอะไรเลดี้ หาแม่อะไรเลดี้ ช่วยกันหน่อย ช่วยผมหน่อยหาแม่อะไรเลดี้ โอ้ มี10 Robux ทำอะไรได้บ้างวะ มี10 โลทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอเคอย่างแรกสำหรับคนที่แบบมันเป็นสายแต่งตัวก็คือเอา10 Robux ทั้งหมดไปแต่งตัวแต่ผมไม่ใช่ มั้งนะ ผมยอมว่ามั้งนะด้วยอ่ะ แล้วผมก็จะเอาไปซื้อ game pass ที่มันราคาโคตรถูกไม่ก็สวีนะอย่างเช่นแบบนี้10 โล แต่ตามจริงผมมี20นะ แต่ไอ้ที่มันหายไป10เพราะว่าไม่ได้ผมเอาไปซื้อของแต่งตัวนะ ไม่มันหลุดอะผมเอาไปซื้อสวีอันหนึ่งอ๋อเออใช่มันยังไม่หลุด ผมเอาไปซื้อสวีอันหนึ่งแล้วอะที่มันหายไป10 โลอะตามจริงมันมีอยู่เท่าไหร่วะ เท่าไหร่ไม่รู้ปล่อยมันไปเถอะ สองใหม่ เกม pass ถูกไหม game pass ราคาตูด ตูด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 อันนี้6 Robux ซื้อแล้วเนาะ game pass ราคาตูดโอ้ไม่ก็ซัวมันมีราคาตูดแก้ นารูโตะไตกูนอรีมอนเตเลโยไตกูนอ้อ หาอะไรเล่นดี แม่อะไรเล่นดี ไอ้ดีนะ โอ้ ลืมไปเลย เราก็ไม่ได้เล่น map คนเดียวผิดนานเลย เราลองไปเล่น map คนเดียวผิดกัน ไปกันเลย ไป มันอยู่ไหน เดี๋ยวเอาก็ได้วะ พิมพ์แบบนี้ละมั้งนะ ใช่ป่าวะ please please มานะ เจอด้วยสัตว์ งาเจอด้วย รอด้วย คือว่าแมปเก้าพีมันมี เออถูกถูกไหมอะมันมีถูกถูกไหมสวีรู้แล้วว่ามันฟรีแต่เนี้ย มันไม่แม่มันไม่ถูกเลยไอ้ ไอ้ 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 คอนดีเอลพีดอะมันสวีมัน10 โลเองอะ แต่แบบนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่นเพราะฉะนั้นไม่ซื้อดีกว่า ซินโดไลท์ดีไหมหนาฉันก็ไม่เอาดีกว่านะเล่นแมปอะไรดีนะ อืม แมปอะไรดีนะ งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอตัดไปก่อน หยุดอัดนั่นแหละ มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า ไปเล่น map เอ้ยไม่ใช่ map หรอกไปเล่น PPSSPP ดีกว่า เกมอะไรดีกว่า ขับรถเหรอกดอวดีกว่า เล่นต่อ ต่อเลยกดอว ขอปรับไอ้นี่ก่อน เรียกปรับไปวะ กราฟิกอะเออพับให้พับสวยสวยอะ วันแคร์ ผมแคร์ใครอะ ปรับวันแคร์เลย แล้วก็ปรับเป็นโอไม่ใช่ OpenGL หรอก ปรับเป็นวันแคร์ ตอนนั้นพูดปิด เขาจะ ก็ปรับไม่ได้ โอ้โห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 ปรับไม่ได้ อืโคตรมันเลยโคตรมันโคตรมัน ภาพมันลังไม่ซัดพออ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ภาพมันลังไม่ซัดพอ เข้าใจป่ะ ภาพมันลังไม่ซัดพออ่ะ จะเปลี่ยนไงวะ รู้วิธีการเปลี่ยนไปแล้วว้าวลืมไปแล้วความทรงจำมันหายไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ปรับไม่ได้วันเคก็ปรับไม่ได้จบเรียบร้อย จะปรับให้มันภาพมันซัดกว่าเดิมอ่ะ โอ้ฉันปรับให้ซัดกว่าเดิมแบบนี้ป่านนี้ไม่ใช่แล้วอ่ะโอ้ไม่ สันรีบไง รีบ โหลดเกมอะไรไร้สาระนี่เลย โหลด save step game โอเคมาถึงตรงนี้แล้ว ว่าไงครับ พิมพ์มาบ้างก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรให้เลย มีให้แล้ว พิมพ์มาบ้างก็ดีนะครับ ไม่นะ อ้าวไปเลย เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ออกได้เราต้องไปเปิด โอ้อี อี อี ลงไปข้างล่างเอาวะ ไม่รู้ว่าลงไปข้างล่างยังไงวะ ไม่รู้ ฮะ เพื่อ นะเพื่ออะไรก่อน ลงไปเหรอไอ้นี่ไงกล่องขาว อี เป็นล็อกปีดิ ไปเลย เราไปไหน เราต้องไปไหนอ่ะนี่เหรอ อะไร โอ้ อ๋อ ดึง ฟันตายมันนึกว่าไม่ฟัน นี่อะไร นี่อะไรวะ สำรวจดูก่อนเผื่อมีกล่องขาวให้ มันก็แดง ไม่มี สีแดงมา นี่เลย นี่ไง ตัวจริงด้วยเหรอ ตัวจริงด้วย เราต้องไปทางไหนอ่ะ อันนี้เลย ของดีของดี เอาไอ้สีแดงๆมาของดีเลย เอามา ไอ้รูปปั้นสปาร์ต้า เราต้องไปไหน นี่ไปไหนต่ออ๋อ เราจะมั่วมันมาเจอได้ไงวะ ผมมั่วเลยนะผมมั่วเลยนะเนี่ยโอ้โหผมมั่วเลยเจอด้วย แล้วไปไหนอ่ะ ตัว ไม่ใช่ มันอยู่ไหน เจอแล้วใช่นี้ปะ นี่ก็ไม่น่าใช่เออใช่หรือเปล่าจริงด้วย ไม่ใช่ใช่เพราะว่ามาถูกนะ มันใช่เพราะเรือฮ่า ตรงนี้มัน ไม่ก็ เจอแล้ว เข้าไปยังไง เก็บกล่องแดงก่อน เอากล่องแดงมานี่ เดี๋ยวกดข้ามได้แบบนี้เลยเหรอ อ๋อใช่ใช่มันสวิตช์นี่หว่าอุ้ยนึกว่าให้ลากรูปปั้น ที่ไหนอ่ะ กดสิ โอ้ย พังเลยพี่ว่าไม่ใช่ ทำไมไม่พังวะทำไมไม่พังเหมือนตอนนั้นน่ะปูนหนาๆยังพังเลยทำไมนี้ไม่พังวะ คือทศไม่อยากทำลายข้าวของแน่เลย สู้ วะ กดผิดกดผิด โอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่ เป็นไงกดโอรัวๆแล้วเผลอโดนด้วย โหโคตรฟุกอะโคตรฟุกเลย แพรรี่แพรรี่ อย่าตีดิใจเย็น ไม่ใช่ด้วยโหมายังไม่พออีกเลยเหรอ ไม่ต้องขับตีน เอาโอ้ ตัดครึ่ง อะไรให้ทำอะไรวะ โอ้อ๋อเนี่ยเจอแล้ว เอ้ามันเดินเปิดอันนั้นอีกโอ้นึกว่าเปิดในประตูข้างหน้า เราต้อง ย้อนกลับเหรอ ต้องย้อนกลับแน่เลย เขาไปไหน รูปปั้นนี่มันขยับเองได้ไงวะ แล้วผิดฝั่งอ๋อเออใช่ผิดฝั่ง หรือเปล่าวะ เออใช่จริงด้วยผิดฝั่ง รูปปั้นขยับเอง อืม อืม สวยละ ไปไม่เป็นอ่ะ ผมไปไม่เป็น ว้าวผมไปไม่ได้เราต้องหาของที่ขาวๆที่ว่ามันอยู่ในนั้น ลองเข้าไปดูไหมตี้ล่ะ มันก็เปิดไว้แล้วนี่ โอ้ อืม หาอะไรกินให้มาไม่พอ โอเคหาเกมอื่นเล่นดีกว่าวะ เกมอะไรเล่นดีอะ แป๊บนึงนะ หยุดแป๊บนึง